สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ รายการสองยามขอนำเสนอ อมตะพระอริยสงฆ์ โดยองค์อาจราชพฤกษ์ สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า ก่อนเริ่มตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศยังอยู่ในช่วงของการทำศึกสงครามเพื่อกอบกู้เอกราชของเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้อยู่อาศัยกันแบบชาวป่า แม้จะห่างไกลจากสังคมภายนอก แต่ก็อยู่กันอย่างสุขสงบร่มเย็นมาโดยตลอด แต่แล้ว เมื่อเกิดมีศึกสงครามเข้ามาประชิดเมือง ทางราชการก็จัดการส่งกองกำลังทหารม้าเข้าไปตรวจตราตามหมู่บ้านต่างๆเพื่อทำหน้าที่คอยสอดส่องข้าศึกและรักษาความสงบ ที่หมู่บ้านนี้ก็เช่นเดียวกัน วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาในแผ่นดิน บางตำนานเชื่อว่าน่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งในราชวงศ์จักรี บังเอิญขี่ม้าหลงป่าเข้ามาในหมู่บ้าน มองหาผู้คนเพื่อจะขอน้ำดื่มแก้กระหาย แต่ตอนนั้นชาวบ้านส่วนใหญ่ออกไปทำไร่ไถนากันเกือบทั้งหมด ชายหนุ่มผู้นี้จึงขี่ม้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาหยุดหน้ากระท่อมของนางงุด นางงุดขณะนั้นอยู่ที่บ้านพอดี รู้ว่าผู้ที่พลัดหลงเข้ามาไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาแน่ๆ และมีความหิวกระหายน้ำอย่างมากเช่นนี้ ขืนตักน้ำฝนใสสะอาดให้ทันทีแล้วก็คงจะสำลักน้ำแล้วก็จุกตายเป็นแน่ คิดพลางนางจึงหักดอกหญ้าโรยผสมลงไปในขันน้ำด้วย เมื่อเขารับขันน้ำฝนไปดื่มด้วยความหิวโหย จะยกดื่มให้หมดรวดเดียวก็ไม่ได้ ดอกหญ้าจะไหลเข้าปาก จึงค่อยๆดื่ม ดื่มไปเป่าดอกหญ้าไป ในใจก็เต็มไปด้วยความสงสัย เมื่อดื่มน้ำฝนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงถามนางงุดขึ้นว่าที่ตักน้ำให้ตนดื่มกินน่ะไม่เห็นดอกหญ้าที่อยู่ในขันดอกหรือ นางงุดตอบว่าดอกหญ้านั้นไม่ได้อยู่ในขัน แต่เห็นท่านเหนื่อย เกรงว่าจะสำลักน้ำจึงต้องหาอะไรลงมาโรยเอาไว้ในน้ำจะได้ไม่รีบดื่ม เป่าดอกหญ้าไปแล้วจิบน้ำไปจะเป็นการดีกว่า ทำให้ชายหนุ่มเกิดความรักและเมตตาต่อนางงุดเป็นอันมาก จึงได้อยู่กินกับนางงุดมาชั่วระยะเวลาหนึ่ง จนกระทั่งนางงุดตั้งครรภ์ได้ประมาณสามเดือน ชายหนุ่มก็ต้องจากครอบครัวของนางไปเพื่อทำตามหน้าที่ของราชการ เมื่อชายหนุ่มจากไปแล้ว นางงุดไปล่องเรือค้าขายกับพ่อค้าตามหัวเมืองต่างๆ ต้องอุ้มท้องรอนแรมไปกับเรือสินค้า จนกระทั่งในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับเดือนห้าขึ้นสิบสองค่ำปีวอก นางงุดก็คลอดบุตรออกมาเป็นผู้ชาย ตั้งชื่อว่าโต ด้วยความลำบากในการประกอบอาชีพ นางจึงนำเด็กชายโตไปฝากกับหลวงตาเกต วัดหลวงพ่อเพชร เด็กชายโตเป็นเด็กฉลาด มีปัญญาหลักแหลม สามารถเรียนรู้ภาษาขอมได้อย่างรวดเร็ว วันหนึ่งในขณะที่เด็กชายโตกับเพื่อนๆกำลังเล่นน้ำที่แม่น้ำหน้าวัด ได้มีแตงโมลูกหนึ่งลอยน้ำมา พวกเด็กๆต่างก็แย่งชิงกันที่จะเอาแตงโมผลนั้นมากินให้ได้ แต่เด็กชายโตไวกว่าเพื่อน คว้าแตงโมมาได้ แล้วก็พาแตงโมดำน้ำหนีออกไป กินแตงโมอยู่กลางลำน้ำน่าน เพื่อนๆซึ่งตัวเล็กกว่า ก็ไม่กล้าว่ายตามออกไปแย่ง ได้แต่ลอยคอมองเด็กชายโตกินอย่างอร็ดอร่อยอยู่คนเดียว เมื่อเด็กชายโตกินแตงโมจนหมดลูกแล้วก็ว่ายน้ำกลับเข้ามา เพื่อนๆต่างพากันไม่พอใจจึงรวมหัวกันล้อเด็กชายโตว่าแตงโมจนติดปาก พอเด็กชายโตอายุได้เจ็ดขวบ หลวงตาเกตก็ทำการบวชเณรให้ แล้วศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมจนเกิดความชำนาญและเข้าใจในภาษาจนหมดสิ้น เด็กชายโตจึงอยากจะออกไปแสวงหาความรู้กับอาจารย์อื่นๆอีก ในยุคนั้นครูบาอาจารย์มีอยู่มากมาย ต่างคนต่างองค์ก็มีวิชาความรู้ถนัดไปคนละด้าน สามเณรโตจึงตัดสินใจย้ายติดตามโยมตากับแม่ไปที่วัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทอง เพราะญาติพี่น้องของโยมส่วนใหญ่จะย้ายถิ่นฐานจากกำแพงเพชรมาตั้งรกรากอยู่ที่พิจิตรและอ่างทอง เพราะมีผู้คนมากมายสะดวกแก่การทำมาค้าขาย สามเณรโตอยู่ที่วัดเกตชัยโยได้ระยะหนึ่ง ก็อยากที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในพระไตรปิฎก อภิธรรมบาลี และคัมภีร์มูลกัจจาย แต่ยังหาครูบาอาจารย์ดีๆเก่งๆเพื่อจะถวายตัวเป็นศิษย์ยังไม่ได้ ในที่สุดหลวงตาเกตจึงได้นำไปถวายตัวให้เป็นศิษย์หลวงพ่อสุข วัดพลับ ซึ่งต่อมาได้ดำรงพระยศเป็นพระสังฆราช ญาณสังวร สุขไก่เถื่อน สามเณรโตได้เข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อสุข เรียนพระไตรปิฎกกับหลวงพ่อวัดพลับ เรียนคัมภีร์มูลกัจจาย กับหลวงพ่อวัดแจ้ง เรียนพระธรรมบาลีสันสกฤตกับหลวงพ่อวัดมหาธาตุ และหลวงพ่อวัดไหนเก่งทางด้านใดมีความสามารถทางด้านใดสามเณรโตก็จะเข้าไปถวายตัวเป็นศิษย์โดยตลอด ทำให้วิชาเกือบจะทุกสาขาทุกแขนงสามเณรโตได้เล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ต่างๆจนจบหมด มีความรู้ความสามารถตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อยกลายเป็นที่รักใคร่ของหลวงพ่อสุขมาก เมื่อสามเณรโตอายุได้สิบสี่ปี พระสังฆราชสุขไก่เถื่อน ได้นำสามเณรโตไปฝากตัวกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง เข้าไปอยู่ในพระราชวัง เพื่อที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้วิทยาการต่างๆจากโหรหลวง องคมนตรีและคณะพราหมณ์ภายในพระมหาราชวัง จนกระทั่งสำเร็จวิชาโหราศาสตร์เรียนรู้ในจักรราศีเรียนรู้ดวงดาว อีกทั้งยังเรียนรู้ตำราพิชัยสงคราม วิชาการต่างๆในการปกครองบ้านเมือง แม้ว่าอายุยังน้อยแต่สามเณรโตก็เป็นผู้ที่รอบรู้วิชาและวิทยาการต่างๆจากครูบาอาจารย์หลายรูป จนกลายเป็นที่โปรดปรานของรัชกาลที่หนึ่งเป็นอย่างมาก ซึ่งพระองค์จะมอบหมายงานสำคัญทางด้านศาสนาให้สามเณรคอยช่วยเหลือดูแลอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะในยุคต้นๆของกรุงรัตนโกสินทร์มีวัดวาต่างๆถูกปล่อยให้ทิ้งร้างไปเป็นจำนวนมาก ขาดพระที่มีความสามารถเข้าไปทนุบำรุงรักษา จึงมอบหมายให้สามเณรโตคอยเข้าไปช่วยเหลือดูแลบูรณะวัดที่ร้างและไม่เจริญ เพื่อยกฐานะขึ้นเป็นวัดหลวงต่อไป เมื่อสามเณรโตอายุครบบวชก็ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขึ้นเป็นนาคหลวง ที่วัดตะไกรจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งโยมแม่และญาติญาติมีภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น โดยมีพระสังฆราชสุขวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นอุปัชฌายะให้ เมื่อบวชแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ควบคู่ไปกับการสอนพระสอนเณรและเชื้อพระวงศ์ต่างๆให้เรียนรู้ในพระวินัย พระไตรปิฎก อภิธรรมบาลี รวมถึงแนวทางของการปฏิบัติทั้งด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระ สมเด็จโตรับภาระในการพัฒนาทั้งทางโลกและทางธรรม อยู่เป็นระยะเวลาถึง สิบสี่ ปี บ้านเมืองเข้าสู่สภาวะสงบเรียบร้อย แล้วรัชกาลที่หนึ่งเสด็จสวรรคต สมเด็จโตก็มีพระชนมายุ สามสิบห้า ปี จึงหลบหนีออกจากวัดระฆัง ละทิ้งภาระหน้าที่ทั้งปวง เพื่อที่จะยกระดับจิตเข้าสู่การออกไปศึกษาธรรมสัจจะชั้นสูง ท่านได้ธุดงควัตรออกไปใช้ชีวิตอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำ ค่ำไหนนอนนั่น จากทุ่งใหญ่นเรศวร ท่องธุดงค์ไปแต่เพียงลำพัง ฝึกฝนปฏิบัติต่อจิตทำฌานสมาบัติของตนให้แก่กล้า เพื่อที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้กับเหล่าเทพเทวาที่อาศัยอยู่ตามถ้ำ ตามป่าตามเขา ตามสถานที่ปฏิบัติต่างๆ ท่านธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนเข้าดงพญาเย็น เป็นเทือกเขาสูงชัน แนวเขตติดต่อของจังหวัดสระบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดนครราชสีมา ท่านเข้าไปหลบปฏิบัติอยู่ตามเถื่อนถ้ำต่างๆ ในละแวกอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน จนได้สร้างวัดพรหมรังสีขึ้น เมื่อท่านท่องปฏิบัติธรรมจนได้เวลาอันควรแล้ว ก็คิดถึงแม่งุดขึ้นมา อยากจะนำบุญบารมีในการปฏิบัติของตนเองกลับไปแผ่เมตตาให้กับญาติโยมที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง ท่านจึงเดินทางกลับไปอยู่บูรณะวัดเกตชัยโย จังหวัดอ่างทอง เพื่อโปรดญาติสนิทมิตรสหายให้ได้รู้จิตเข้าสู่บุญกุศล ได้รู้จักแนวทางของการพ้นทุกข์ตามแนวทางของศีล สมาธิ ปัญญา ได้รู้จักทุกขัง อนิจจัง อนัตตา รู้จักทุกข์ รู้จักสุข สามารถที่จะมองเห็นการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ว่าไม่มีสิ่งใดๆดีเลย มองเห็นอริยสัจสี่ มองเห็นพระไตรลักษณ์ในความไม่เที่ยงของธรรมชาติทั้งปวง ว่าเป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์ ไม่มีตัว ไม่มีตน กลายเป็นอนัตตา เพราะทุกๆสรรพสิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายหายไปตามกาล จากที่หลายๆปีที่เป็นพระหลวง ท่านได้พบเจอกับผู้คนมากมาย นับจากสูงสุดจนถึงต่ำสุด ทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายในผู้คน เมื่อมีโอกาสอันเหมาะสมจึงทำตามวาระจิตของตนเองคืออยู่ป่า อยู่ถ้ำ อยู่เขา แล้วบำเพ็ญฌานสมาบัติ ฝึกจิตเรียนรู้แนวทางของการหลุดพ้น กับเหล่าเทพเทวา และอธิสมานกายต่างๆ แต่ท่านก็ไม่ได้ทิ้งวัดพรหมรังสีที่ท่านได้ปลูกฝังแนวทางของการปฏิบัติเอาไว้ ท่านไปไปมามาระหว่างสองจังหวัดนี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามสวรรคตลง เจ้าฟ้าทูลกระหม่อมซึ่งบวชมาตลอดสมัยรัชกาลที่สามที่วัดบวรนิเวศวิหาร ก็ลาสิกขาบทขึ้นเสวยราชเป็นรัชกาลที่สี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ก็เกิดความระลึกถึงอาจารย์ขรัวโต ซึ่งเคยอบรมสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ท่านและเหล่าเชื้อพระวงศ์ จึงออกคำสั่งให้ทุกแว่นแคว้น ทุกหัวระแหง ทุกมุมเมือง ช่วยตามหาสมเด็จโตกลับเข้าวัง โดยบอกรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของสมเด็จโตออกไปตามสถานที่ต่างๆ ทำให้บรรดาพระภิกษุต่างๆซึ่งมีรูปร่างคล้ายคลึงกับสมเด็จโตถูกจับตัวพาเข้าวังหมด กลายเป็นความทุกข์ร้อนใจเกิดขึ้นในหมู่สงฆ์ จนกระทั่งสมเด็จโตทราบเรื่อง ก็ต้องยอมกลับเข้าสู่เมืองหลวง เป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามตามเดิม เมื่อกลับเข้าสู่เมืองหลวงแล้ว รัชกาลที่สี่ทรงมีพระบรมราชโองการให้เป็นพระธรรมกิตติ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ไม่นาน ถัดมาอีกสองปี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระเทพกวี และโปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จพระพุฒาจารย์ในปีเดียวกัน ชาวบ้านทั่วๆไปเรียกกันว่าสมเด็จพุฒาจารย์โตวัดระฆัง เรียกไปเรียกมาก็เรียกเพียงสั้นๆว่าสมเด็จโตจนติดปาก ขณะที่โปรดเกล้าเป็นสมเด็จนั้นท่านมีอายุได้เจ็ดสิบแปดปี สอนพระสอนเณรและเชื้อพระวงศ์ต่างๆให้เรียนรู้ในพระวินัยพระไตรปิฎก อภิธรรมบาลี ตลอดจนแนวทางของการปฏิบัติทั้งด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระ และให้ท่านกลับมาบูรณะฟื้นฟูพัฒนาพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปอีก ท่านจึงต้องกลายเป็นพระหลวงที่ต้องแบกภาระรับผิดชอบวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศ นอกจากนี้สมเด็จโตยังได้รับราชโองการจากรัชกาลที่สี่ให้ไปเทศน์ให้พระองค์ฟังอยู่เป็นประจำ ในบางครั้งก็มีการลองภูมิปัญญากันขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง รัชกาลที่สี่ได้มีราชโองการโปรด ให้สมเด็จโตเข้าเฝ้าถวายพระธรรมเทศนาในวัง เมื่อสมเด็จโตมาถึงก็นั่งบนธรรมาสน์แล้วก็เอ่ยปากพูดว่า ดีพระมหาบพิตรก็รู้ ชั่วพระมหาบพิตรก็รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้อากาศแจ่มใสดี เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ เมื่อกล่าวเสร็จสมเด็จโตก็ลุกจากธรรมาสน์แล้วก็เตรียมกลับโดยไม่ได้มองไปยังรัชกาลที่สี่เลย พระองค์เห็นดังนั้นจึงเอ่ยปากเรียกสมเด็จโตว่า ท่านโตท่านโตทำไมถึงเทศจบเร็วจังไม่เข้าใจ ท่านโตก็เฉลยว่าที่พูดว่าอากาศแจ่มใสดี ดีก็รู้ชั่วก็รู้ นั้นหมายถึงว่าวันนี้จิตใจของพระมหาบพิตรรื่นเริงสดชื่นแจ่มใส ปราศจากความหม่นหมองใจ ก็คือความหมายที่ว่าอากาศแจ่มใสดี ท่านจึงเทศเพียงเท่านี้เพราะไม่รู้ว่าจะเทศอะไร เมื่อรัชกาลที่สี่ได้ยินดังนั้นเข้าพระทัยในความหมายของการเทศในครั้งนั้น ต่อมาไม่นาน รัชกาลที่สี่ได้มีราชโองการให้สมเด็จโตมาเทศอีกครั้ง วันนั้นสมเด็จโตเทศนานมาก จนรัชกาลที่สี่เริ่มเบื่อหน่ายและหงุดหงิด แต่พระองค์ก็ทรงฟังเทศจนจบ พอสมเด็จโตเทศเสร็จแล้วรัชกาลที่สี่ก็ตรัสถามสมเด็จโตว่า ท่านโตวันนี้ทำไมถึงเทศนานจังเราเมื่อยเหนื่อยเหลือเกิน สมเด็จโตได้ยินดังนั้นก็ตรัสต่อไปว่า ก็วันนี้จิตใจของมหาบพิตรเต็มไปด้วยความทุกข์และเร่าร้อนในอารมณ์ตลอดเวลาจึงต้องเทศให้มันเย็นเลยนานไปหน่อย จึงทำให้รัชกาลที่สี่พระสวนด้วยความเข้าใจและมีพระอาการชุ่มชื่นขึ้น เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าสมเด็จโตไม่เคยปรารถนาในยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆเลย แต่ก็ต้องทำใจยอมรับภาระอันหนักใหญ่หลวงนั้นมาปฏิบัติ นิสัยโดยส่วนตัวของท่านนั้น ท่านจะถือวินัยสงฆ์เป็นหลัก ท่านเผชิญความลำบากมาตั้งแต่เล็ก ต้องอาศัยกินข้าวก้นบาตร ความเป็นอยู่ของท่านก็มีแต่ความแร้นแค้น ต้องทนลำบากมาตลอด เมื่อเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาทำให้ท่านมีความอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียร ศึกษาใฝ่หาในวิชาความรู้มาโดยตลอด ในช่วงแรกๆท่านก็ต้องสอนหนังสือให้กับลูกท่านหลานเธอ ซึ่งเจ้านายชั้นผู้ใหญ่นำมาฝากฝัง ท่านก็ต้องอบรมสั่งสอนภิกษุสงฆ์และเณรที่เข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์ของท่าน ที่รู้จักกันดีก็มีอยู่หลายรูปด้วยกัน เช่นหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูลพบุรี หลวงพ่อคลายวัดบัวลพบุรี หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรี หลวงพ่ออีสัตหีบ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้เข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ภาษาขอม บาลี สันสกฤตและมคธกับสมเด็จท่าน เพราะในยุคนั้นถือกันว่าสมเด็จโตท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่เป็นผู้รอบรู้ทั้งทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน อภิธรรม บาลีต่างๆ ในบางช่วงท่านก็ไม่ค่อยจะได้สอนหนังสือเอง เพราะมีอาจารย์รุ่นใหม่ขึ้นมาสอนแทน จึงทำให้ท่านมีเวลาว่างเพิ่มขึ้น ปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้เต็มที่ พอฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะมีเวลาเป็นส่วนตัว เก็บดอกไม้บูชาพระ ผูกใบลานเทศ ตากข้าวก้นบาตร นำดินสอพองมาปั้นเป็นชอล์ก เขียนอักขระเลขยันต์ ทำผงอิทธิเจ เก็บมวลสารต่างๆมาบดทำพระ งานอดิเรกในครั้งแรกๆ ท่านใช้หินลับมีดโกนมาทำแบบบล็อกพระ โดยทำเป็นรูปเหมือนของพระมหาสมณโคดม สร้างเป็นพระสมเด็จขึ้นมาโดยไม่ได้คิดอะไร ทำแล้วเก็บสะสมเอาไว้ พอช่วงเข้าพรรษาก็นำพระที่จัดสร้างขึ้นทั้งหมดเข้าโบสถ์ สวดมนต์ ไหว้พระปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์ อัญเชิญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ อิติปิโส สวากขาโต พาหุง ธรรมจักร มงคลจักรวาลใหญ่ อยู่จนครบสามไตรมาส ทำเสร็จแล้วพอมีใครเดินผ่านไปผ่านมาท่านก็แจกให้ ใครอยากได้มากก็มาขอกันไปคนละกำสองกำ เพื่อนำไปแจกกันต่อๆไป พอชุดแรกแจกหมดไปท่านก็ทำใหม่อีก ต่อมาพวกลูกศิษย์ลูกหาที่ทราบข่าวก็มาช่วยกันทำช่วยกันกดพิมพ์ ในตอนแรกๆนั้นใช้มือกดพิมพ์ พอทำออกมามากๆใช้มือก็กดไม่ไหว จึงใช้ผ้ามากดพิมพ์แทน เมื่อลูกศิษย์มาช่วยทำก็สามารถสร้างพระสมเด็จได้เป็นจำนวนมากๆท่านจึงนำไปบรรจุกรุไว้ตามเพดานโบสถ์หรือทำเจดีย์ขึ้นมาเพื่อให้คนเข้ามาสักการะกราบไหว้ตามเจดีย์พระธาตุทั้งหลายจะได้มีความสุขความเจริญในชีวิต ในบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่เข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์สมเด็จโตไม่มีใครเก่งเกินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ซึ่งเข้ามาถวายตัวเป็นศิษย์ในขณะที่พระองค์มีพระชนได้สิบพรรษา เพื่อที่เข้ามาขอเรียนวิชาต่างๆเช่นพุทธศาสตร์พระไตรปิฎก เรียนการมีสติและทศพิธราชธรรมต่างๆ จนมีพระปรีชาสามารถมากที่สุดในบรรดาเชื้อพระวงศ์ สอนอะไรก็รับได้ทั้งทางโลกและทางธรรมเพราะมีบุญบารมีมากมีปัญญาเป็นเลิศ จึงเรียนรู้วิชาอาคมต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าการเสกหญ้าให้ม้ากิน วิชาเหยียบเรือรบเอียงคงกระพันชาตรีมีอิทธิฤทธิ์ เพราะผ่านการฝึกจิตจนเข้าสู่ฌานสมาบัติขั้นสูง และสมเด็จโตได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมาพิมพ์หนึ่งโดยฝีมือของช่างหลวงมาช่วยแกะพิมพ์ให้พอสร้างเสร็จท่านก็ปลุกเสกแล้วมอบพระสมเด็จทรงพิมพ์นี้ถวายแก่รัชกาลที่ห้าในขณะที่ยังเป็นเจ้าฟ้าติดตัวไว้ มีเรื่องเล่าขานต่อมาว่าหลังจากที่รัชกาลที่ห้าทรงขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ได้ทรงเสด็จประพาสยังต่างประเทศ พระองค์ได้นำพระสมเด็จที่สมเด็จโตสร้างติดตัวมาตั้งแต่เด็กๆแขวนไว้ที่พระสอไปประเทศเยอรมัน เมื่อถึงเยอรมันกษัตริย์เยอรมันแลเห็นที่หน้าอกของรัชกาลที่ห้ามีแสงสว่างทรงประกายออกมาจึงรับสั่งถามพระองค์ว่าในตัวมีอะไร รัชกาลที่ห้านึกขึ้นมาได้ว่ามีพระสมเด็จองค์หนึ่งที่ท่านโตถวายติดตัวมา จึงได้ถวายต่อให้กับกษัตริย์เยอรมันไป จึงเป็นที่มาของสมเด็จพิมพ์ว่า ทรงพิมพ์ไกเซอร์ เมื่อสมเด็จโตว่างเว้นจากการสร้างพระแล้วก็จะนำพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมาผูกขึ้นเป็นพระคาถาชินบัญชร พร้อมกับนำบทสวดมนต์ต่างๆมาแปลเป็นภาษาไทยเพื่อความเข้าใจง่ายเช่นการกราบไหว้บูชาพระบทบูชาพระรัตนตรัย บทวิรัตศีลของพระศรีอาริยเมตไตร ในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่าน ในเมื่อมีเวลาว่างมาก ท่านปิดกุฏิไม่รับแขก ทำสมาธิถอดจิตครั้งละสองสามวัน เพื่อที่จะเข้าเฝ้าองค์สมเด็จ ณ พระเกศแก้วจุฬามณี เพราะเมื่อเรียนรู้จบทางโลกแล้ว ท่านก็ต้องการเรียนรู้ทางบน เป็นการเรียนรู้ของจริงกับเหล่าเทพพรหม ได้รู้และเข้าใจในสัจจะของความจริงแห่งโลกธาตุ การถอดจิตขึ้นสู่เบื้องบนของสมเด็จโต เป็นการขึ้นไปเรียนรู้กับท้าวมหาพรหมชินะปัญจระ ซึ่งเป็นผู้ดูแลพระศาสนาเหมือนกับห้ามหาราช ซึ่งต้องใช้เวลาในการไปในแต่ละครั้ง สามถึงเจ็ด วัน หรือ สิบห้า วัน พระที่เข้าฌานได้ก็จะขึ้นไปฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันพระใหญ่ทุกสิบห้าค่ำ ณ ศาลาวัชรกัมพล เพื่อที่จะเทศสอนมนุษย์และเหล่าเทพเทวาอยู่เป็นประจำ จวบจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย สมเด็จโตอาพาธด้วยโรคอะไรไม่ปรากฏ ท่านมรณภาพบนศาลาใหญ่วัดอินวรวิหารบางขุนพรหม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที สิริรวมอายุได้ แปดสิบห้า ปี รายการสองยามขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีของสมเด็จโตพรหมรังสีได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองให้ผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่านประสบโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ